สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาตัดหญ้าให้วัวนะคะ นี่เครื่องตัดหญ้า ของบุญล้อม แล้วก็ซาเล้งคู่ใจค่ะ หลังจากที่ จะไปไหนต้องได้หญ้า เอาไว้ให้น้องวัวก่อนนะคะ นี่เลยค่ะหญ้า หญ้าธรรมชาติ นี่ งามงามค่ะ คนนั้นก็เกี่ยวมือรอ ยาว หญ้างาม ไม่ต้องเบรก สวัสดีค่ะ วันนี้มาตัดหญ้านะคะ ตอนตะวันเกือบตกดินแล้ว นี่เลยค่ะ ตัดแล้ว ข้างหนึ่ง เหลืออีกข้าง ให้มันบรรจบกัน นี่ค่ะ ตัดหญ้าให้วัวค่ะ วันนี้สองเที่ยวแล้ว เมื่อเช้าเที่ยวหนึ่ง รอบเย็นก็เที่ยวหนึ่งนี่หนึ่งซาเล้งนะคะ นี่เลยค่ะ นู่นเครื่อง ตัดเองค่ะ นี่ค่ะ น่าจะเต็มซาเล้งนะคะ สี่ห้ากอง นี่ค่ะหญ้าหญ้าธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่หญ้าปลูก เกี่ยวหญ้าให้วัวกันค่ะ นี่ค่ะ หญ้างามงาม จนล้มเลย ตัดเครื่องก็ยาก ก็เลยต้องพึ่งเขียวด้วยเนี่ย นี่ค่ะ หญ้างามงาม จนล้ม แล้วก็มาเห็นนี่ค่ะ เห็ดเพาะเห็ดเพาะ ในดงหญ้านี่ค่ะ อุ้ย มันจะเก๋แล้วนะคะเนี่ย เสียดาย น่าจะเห็นก่อนหน้านั้น เสียดายมากเห็ดเผาะ เป็นกองกองเลยดูสิคะ เก๋แล้ว จับไป มันยุบ น่าจะแก่ค่ะ แล้วค่ะฝีมือเนี่ย เป็นกองกองอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ย เสร็จแล้วค่ะ ชั่วโมงหนึ่ง ประมาณนี้ ยาวยาวยาว หนึ่งคันรถ ยังไม่ได้ประโมเลย เรียบร้อย เตรียมตัวออกเดินทางได้ เนี่ย หนึ่งซาเล้ง วันนี้นะคะ หญ้าสวยงามมาก